สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เดี๋ยว Frau Schulz จะพาขึ้นเขานะคะวันนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างทาง อันนี้ต้นบลูเบอรี่นะคะ กำลังออกดอกค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็บ้านนก เห็นไหมคะ เขาจะเอามาทำติดติดติดไว้ สร้างบ้านให้เขา บ้านนกอีกหลังหนึ่งค่ะ เห็นไหม ตอนนี้เรามาถึงป่าแล้วนะคะ ป่าเห็ด ที่จะพาไปสำรวจ ไม่ใช่สำรวจหรอกตั้งใจจะมาดูเห็ดนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในกัน ไปค่ะ มาเร็ว ป่าตรงนี้โล่งๆ โอ้ย แต่ตรงนี้ดูสิฮะ หมูป่าคุ้ยจนพรุนเลย ป่าที่นี่ส่วนมากจะเป็นป่าสน เนี่ยค่ะ ป่าสนทั้งนั้นเลย พื้น เขาก็ไม่ค่อยรกมากค่ะ จะโล่งๆ ส่วนมากก็จะเป็นมอสที่โผล่ขึ้นมานี่คือมอสทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้ามีเห็ดออกหรืออะไรเนี่ย ก็จะโผล่ขึ้นมาตามมอสนี่แหละค่ะ หาไม่ยากเขาบอก แต่ยังไม่เคยเจอหรอกค่ะ ได้ยินเขาบอกมา หรือว่าฝนเพิ่งตก พื้นยังไม่ชื้นหรือเปล่า จะเจอไหมวันนี้ น่าจะยังไม่ออก ไปค่ะ เดี๋ยวออกจากป่านี้ เดี๋ยวไปดูอีกข้างหน้า ไปค่ะ เจอเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย แต่อันนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดอะไร เราก็ไม่เก็บ น่าจะเป็นเห็ดพิษน่ะแหละค่ะ คิดเอาไว้ก่อนว่าเป็นเห็ดพิษ เห็ดอะไรเนี่ย เนี่ยค่ะทุกคนไม่รู้เห็ดอะไรที่เกิดเนี่ยค่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ดอกหนาๆ อันนี้สงสัยเกิดใหม่ ดอกกำลังสดๆ เดินเข้ามาดูฝั่งนี้สิ มีไหม มีไหม โอ้ ต้นบลูเบอร์รี่ เยอะมาก เข้าป่าบลูเบอร์รี่ โอ้ย ปกติมาเดินออกกำลังกายก็จะไม่ค่อยได้แวะเข้ามาในป่าตรงนี้หรอกค่ะ เดินตามถนนอย่างเดียวค่ะ พอดีตอนนี้อยากเข้ามาดูหน่อย มาสำรวจดูหน่อย เห็ดออกมั่งหรือยัง เห็ดไม่มี มีแต่ต้นบลูเบอร์รี่ เดี๋ยวจะจำไว้ เดี๋ยวเมื่อไหร่มาออกลูก เดี๋ยวจะพามาเก็บ ทางนี้ดีกว่า โอ้ย จะล้ม <laughs> มัวแต่ถ่ายวิดีโอ ไม่รู้ถนน จะล้มเอา เนี่ยค่ะ เขียวๆ นี่บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลย เยอะค่ะ เห็นไหมคะ ป่าเขาไม่ได้รกนะคะ อุ้ย ยุง ป่าไม่รก แต่ยุงเยอะ <laughs> ห่วย มาตอมอะไรนี่ฮะ เข้าออกเข้าออกหลายที่แล้วยังไม่เจอ สรุปก็คือไม่มีนะคะวันนี้ คงต้องกลับบ้านค่ะวันนี้ ไปค่ะ กลับแล้วค่ะทุกคน ไม่มีเห็ดหมดแรงเลย เดินจากจุดจอดรถ เข้ามาในป่านี้ก็ประมาณ 2-3 โล แล้วก็เดินกลับไปอีก 2-3 โล แล้วก็เป็นเขาด้วย ตอนเดินขึ้นจะเหนื่อยหน่อย แต่เดินกลับไม่เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็น slope slope ลง สบายหน่อย เดินไปหารถที่จุดจอดรถ หมดแรง ทุกคนคะ วันนี้เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้างั้นคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย